สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ก็อยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องสิทธิในการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานที่ ผู้สูงวัย ควรจะได้รับจากทางรัฐบาลนะว่ามีอะไรบ้างซึ่งคิดว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ในฐานะผู้สูงวัยนะเราควรจะต้องรู้เอาไว้ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยเกษียณหลายๆคนนะคะอาจจะยังมีความสับสนว่าเอถ้าเกิดว่าเรา เริ่มเข้าสู่วัยเกษียณแล้วเนี่ยเราจะได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลอะไรบ้างหรือควรเลือกรับสิทธิในการรักษาพยาบาลแบบไหนดีนะคะ ก่อนอื่นค่ะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะกับสามสิทธิในการรักษาพยาบาลที่เป็นสามสิทธิหลักๆเลยที่คนไทยในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะ เราควรจะได้รับนะแล้วก็เป็นสวัสดิการที่ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้เรานะสามสิทธิมีอะไรบ้างนะก็คืออันที่หนึ่งคือสิทธิบัตรทองนะคะอันที่สองคือสิทธิประกันสังคม แล้วก็สิทธิข้าราชการนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแบบเจาะลึกเลยนะคะวันนี้ว่า สิทธิทั้งสามแบบในการรักษาพยาบาลเนี่ยมันมี เอ่อเรื่องราวเป็นยังไงนะมีรายละเอียดยังไงแล้วก็มีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงในฐานะที่เรา เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะเราควรจะต้องเอ่อรู้ตรงนี้เอาไว้แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกต้องตามความต้องการของเราเองนะคะมาดูที่สิทธิแรกกันเลยนะคะสิทธิแรกก็คือสิทธิจากประกันสุขภาพนะหรือบัตรทองหรือที่เรารู้จักกันนะเรียกกันบ่อยๆว่า บัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง เป็นสิทธิในการรักษาพยาบาลที่รัฐบาลเนี่ยเขาจัดเอาไว้ให้เพื่อที่จะคุ้มครอง คนที่มีสัญชาติไทยทุกคนนะคนที่มีสัญชาติไทยก็คือคนที่มีเลขประจำตัวสิบสามหลักมีบัตรประชาชนนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็เป็น ให้เป็นสิทธิ์ในการที่จะ รักษาสุขภาพโดยที่เราจำเป็นที่จะต้องเอาลงทะเบียนการใช้สิทธินี้ด้วยนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะใช้ได้ในโรงพยาบาลสถานีอนามัยหรือสถานีสถานพยาบาลต่างๆด้วยนะในยามที่เราจำเป็น อีกสิทธิหนึ่งก็คือสิทธิประกันสังคมสิทธิประกันสังคมนี้แตกต่างจากสิทธิบัตรทองตรงที่ คนที่จะได้รับสิทธิประกันสังคมก็คือคนที่ต้องเป็นผู้ประกันตนที่ขึ้นทะเบียนกับกองทุนประกันสังคมนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า จ่ายเงินสมทบไปในระยะเวลาหนึ่งๆที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะคะก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ ครอบคลุมในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนาะ อาการเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพรวมถึงเสียชีวิต แล้วก็มีเงินในเรื่องของการสงเคราะห์บุตรชราภาพแล้วก็มีเงินชดเชยว่างงานให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประกันสังคม นะคะอีก สิทธิหนึ่งนะคะก็คือสิทธิข้าราชการ แน่นอนค่ะชื่อมันก็บอกแล้วนะสิทธิข้าราชการก็คือเป็นสวัสดิการในการรักษาพยาบาลของคนที่เป็นข้าราชการทั้งหลายนะคุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลให้กับข้าราชการแล้วก็บุคคลในครอบครัวนะบุคคลในครอบครัวมีอะไรบ้างก็มี บิดามารดานะพ่อแม่คู่สมรส บุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ในสมาชิกในครอบครัวที่เอ่ยมาเหล่านี้มีอาการเจ็บป่วยก็สามารถที่จะเข้ารับบริการ ในโรงพยาบาลของรัฐได้นะแล้วก็จะต้องมีต้องมีรายชื่อในกรมบัญชีกลางของกระทรวงการคลัง นะคะก็คือต้องอยู่ในระบบนี้แหละนะคะ เอาล่ะที่นี้นะคะก็จะมาไล่เรียงนะในเรื่องของบัตรแต่ละบัตรนะคะลงรายละเอียดเลยนะท่านผู้ฟังท่านไหนที่ สนใจอาจจะจดโน้ตเอาไว้นะหรือลองสังเกตดูว่าเราควรใช้สิทธิ์ของเราเนี่ย เหมาะสมกับสิทธิในการรักษาพยาบาลแบบไหน สิทธิบัตรทองนะอันแรกของสิทธิบัตรทอง คุณสมบัตินะเมื่อกี้บอกแล้วคือต้องเป็นคนไทยต้องมีบัตรประชาชนนะคะมีเลขสิบสามหลักจะเป็นต่างด้งต่างด้าวนี้ก็ไม่ได้รับสิทธินี้ไม่ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงนะอันนี้สำคัญมากคือต้องเป็นคนที่ไม่มีสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาล อื่นๆที่รัฐจัดให้เช่น ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือว่าไม่ได้เป็นพนักงานของรัฐหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีประกันสังคมนะคือต้องไม่เป็นผู้ประกันตนนั่นแหละนะคะคือใครที่มีประกันสังคม ก็ ต้องไปใช้ประกันสังคมนะคะหรือใครที่เป็นข้าราชการก็ต้องไปใช้ ใช้สิทธิของข้าราชการนะ หรือคนที่เป็นผู้ประกันตนแต่ว่าขาดส่งเงินสมทบนะคะแล้วก็หรือออกจากประกันสังคมแล้วคนเนี้ย ก็จะสามารถที่จะกลับมาใช้สิทธิบัตรทองได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าใครที่ ทำงานเอกชนนะแล้วก็ ทำงานจนเกษียณอายุแล้วนะคะออกจากประกันสังคมแล้วก็สามารถที่จะใช้มามาใช้สิทธิบัตรทองได้เช่นกัน นะคะข้าราชการที่เกษียณอายุก่อนกำหนดนะคะหรือออกจากราชการโดยที่ไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญ กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะมาใช้สิทธิบัตรทองได้เช่นกัน หรือผู้ที่มีอาชีพอิสระที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนใครบ้างก็เช่น คนที่มีอาชีพค้าขายต่างๆนะที่เขาไม่ได้เข้าอยู่ในระบบประกันสังคม เขาก็ใช้สิทธิบัตรทองได้นะ ลูกข้าราชการที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะ เอ่ออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปหรือสมรสแล้วอันนี้ก็มาใช้สิทธิบัตรทองได้ แล้วก็ บุตรของข้าราชการคนที่สี่ขึ้นไปเพราะว่าจริงๆสิทธิของข้าราชการเนี่ยเขาจะคุ้มครองการใช้สิทธิของบุตรได้แค่สามคนถ้าใครมีลูกเกินสามคนนะก็เอาลูกคนที่สี่ ห้า หกเนี่ยแล้วแต่ก็มาใช้สิทธิบัตรทองได้นะคะอันนี้ก็คือคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่ใช้สิทธิบัตรทอง นะทีนี้สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างเรามาดูกัน สิทธิประโยชน์ เรื่องแรกก็คือแน่นอนค่ะสามารถที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในสถานที่สถานพยาบาลต่างๆได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะไม่มีวงเงินนะคะเพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเลือกลงทะเบียน ว่าเราจะเลือกหน่วยงาน หรือหน่วยบริการหรือสถานพยาบาล ไหนนะคะโดยที่เราก็สามารถจะเข้าไปเลือกได้นะคะแล้วก็ เวลาที่เราเจ็บป่วยเนาะเราก็จะเข้าไปใช้บริการในสถานพยาบาลที่เราลงทะเบียนไว้แล้วถ้าในกรณีที่เจ็บป่วยต่างพื้นที่นะคะที่แบบฉุกเฉินจริงๆก็สามารถที่จะไปสถานพยาบาลที่ใกล้เคียงได้ นะคะหรือก็ยังสามารถที่จะเข้าไปรับบริการ ในบริการสาธารณสุขอื่นๆได้ด้วยเช่นร้านยาคลินิกพยาบาลชุมชนหรือคลินิกต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเช่น คลินิกทันตกรรมนะคะกายภาพบำบัด หรือแพทย์แผนไทยนี่ใช้ได้หมดเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือถ้าในกรณีที่เราเจ็บป่วยฉุกเฉินแบบขั้นวิกฤตสีแดงแล้วนะเราสามารถที่จะเข้าไปรับการรักษาได้ในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนนะซึ่งเขาใช้เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์ ยู ซี อี พี นะก็คือเป็นสิทธิ์เจ็บป่วยฉุกเฉินซึ่งใช้ได้หมดเลยทุกที่นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิทธิในการที่จะเข้ารับการรักษาพยาบาลเนี่ย แบ่งออกเป็นสิทธิประเภทไหนบ้างนะหมวดแรกเลยนะที่ เอ่อเขาจะเน้นก็คือในเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรคอันนี้ไม่ได้หมายถึงการรักษานะคะ การป้องกันโรคเนาะอันเนี้ยคนที่ถือบัตรทองหรือบัตรสามสิบบาทเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป ตรวจสุขภาพได้นะคะเช่นตรวจคัดกรองเพื่อหาภาวะเสี่ยงนะเช่นคัดกรองเรื่องมะเร็งปากมดลูกคัดกรองเบาหวานความดันหรือตรวจความดันโลหิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการรับคำปรึกษา ในเรื่องของการวางแผนครอบครัวนะคะการคุมกำเนิดนะหรือการเลิกบุหรี่นะอันนี้เขาก็ ในบทนี้เป็นหมวดของการป้องกันนะคะการเข้าไปฉีดวัคซีนก็ได้นะคะ ให้เอ่อหรือการรับยาบำรุงหรือแม้กระทั่งการเคลือบฟลูออไรด์ที่ที่ฟันเนี่ยก็ก็ใช้สิทธินี้ได้เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนาะอย่างพวกค่ายาต่างๆเราก็เบิกได้ถ้าใครต้องมีการใช้อวัยวะเทียมหรือใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองได้เช่นกัน ถ้าเกิดกรณีที่เจ็บป่วยแล้วต้อง เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะอันนี้ก็จะมีค่าอาหารนะค่าห้องพักที่เป็นห้องสามัญนะซึ่งใช้ในช่วงที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลแต่ถ้าเกิดว่าใครใครอยากจะไปพักห้องพิเศษอันนี้ต้องจ่ายค่าส่วนต่างเองนะเพราะอันนี้เขาให้เฉพาะแค่ห้องสามัญเท่านั้นนะ สามารถที่จะเรียกบริการรถ พยาบาล ฉุกเฉินได้หรือ กรณีที่เป็นผู้ทุพพลภาพนี่ก็เรียกบริการรับเอ่อพวกรถพาหนะที่รับส่งผู้ป่วยได้เหมือนกันนะคะ ใช้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายและจิตใจได้เนาะเช่นทำกายภาพบำบัดทำจิตบำบัดพฤติกรรมบำบัดหรือการฟื้นฟูอาการต่างๆเช่นการฟื้นฟูการมองเห็นหรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆสำหรับผู้พิการนะอันนี้ก็ใช้สิทธิ์นี้ได้เช่นกัน ใครที่อาจจะแบบไปใช้เลือกใช้บริการเป็นแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกนะ อันนี้ก็ใช้ได้ แต่ก็ต้องเป็นพวกแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกที่ที่ขึ้นทะเบียนกับทางรัฐบาลด้วยนะ การบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยา หรือผู้ติดสารเสพติดนะอันนี้ก็สามารถจะเข้าไปรับการรักษาได้ด้วยนะ แล้วก็บริการอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องกับการประสบอุบัติเหตุนะเช่นถ้าใครประสบภัยจากรถยนต์หรืออะไรเงี้ยก็สามารถเรียกบริการได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ถ้าในกรณีที่มีผู้ป่วยติดบ้านหรือติดเตียงนะ อันนี้ก็อาจจะต้องให้แพทย์ประเมินก่อนนะว่าอยู่ในระดับที่เอ่อเขาระบุไว้ใน ข้อบังคับหรือเปล่านะก็มีสิทธิ์ที่จะขอรับพวก ผ้าอ้อมแผ่นรองซับอะไรต่างๆได้ด้วยนะ ถ้าในกรณีที่ไปใช้สิทธิ์แล้วนะได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาลอันนี้ก็ได้เงินชดเชยด้วยเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่จะไม่ได้เนาะจากสิทธิ์บัตรทองนี้ก็คือ ถ้าเกิดในกรณีที่ว่างงานหรือเกษียณแล้วหรือเสียชีวิตเนี่ยจะไม่ได้รับเงินชดเชยเหมือนไม่เหมือนประกันสังคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิเบื้องต้นนี้โรคร้ายแรงที่สามารถที่จะใช้สิทธิบัตรทองในการรักษาได้อันนี้ก็สำคัญนะอันนี้ลองฟังไว้นะก็จะมี โรคมะเร็งนะคะใครที่ต้องผ่าตัดสมองก็ใช้สิทธินี้ได้นะคะโรคปอดระยะสุดท้าย ผู้สูงอายุที่สนใจหรือจำเป็นจะต้องผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมนะอันนี้ก็ใช้ได้ปลูกถ่ายตับนะคะโรคหัวใจ ไตวายเรื้อรัง ผู้ป่วย เอช ไอ วี การผ่าตัดเปลี่ยน ตาต้อกระจกก็ได้นะ โรคหลอดเลือดในสมองหรือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดสเต็มเซลล์ในการรักษาโรคบางโรคอันนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิบัตรทองได้เหมือนกัน การรักษาด้วยเครื่องออกซิเจนอันนี้น่าจะเหมาะ กับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจนะ การรักษาโรคดำน้ำอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเขาก็ระบุไว้ในนี้นะ ผู้ใช้สิทธิบัตรทองเนี่ยสามารถที่จะทำฟันได้ด้วยนะ จะเป็นถอนฟันอุดฟันขุดหินปูนก็ได้หรือเมื่อกี้ที่อย่างที่บอกนะเคลือบฟลูออไรด์ก็ได้นะหรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อเพดานปากปัญหาฟันคุดหรือทำฟันปลอมเนี่ยผู้สูงอายุก็ไปทำใช้สิทธิบัตรทองได้เหมือนกันนะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะเช่นโรคหยุดหายใจขณะ นอนหลับอย่างเงี้ยเขาจะสามารถที่จะไปทำ sleep test ได้ด้วยนะแล้วก็สามารถได้รักษาด้วยเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกที่เขากำลังฮิตกันตอนนี้นะก็ใช้สิทธิ์นี้ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ถ้าใครมีปัญหา ผู้พิการที่มีปัญหาเรื่องของเอ่อใส่เท้าเทียมขาเทียมแขนเทียมอันนี้ก็สามารถที่จะรับบริการได้ด้วย เรามาเจาะลึกกันอีกนิดนะคะว่าถ้าในกรณีของผู้สูงอายุเนาะผู้สูงอายุที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยนะสามารถที่จะได้รับบริการพิเศษนอกเหนือไปจากการรักษาทั่วไปอะไรบ้างอันนี้สำคัญนะลองฟังดูนะ ผู้สูงอายุในที่นี้ก็หมายถึงผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะเรื่องแรกก็คือบริการให้ วัคซีนนะฉีดวัคซีนคอตีบาดทะยักอันนี้ก็เข้าไปฉีดได้นะ หรือเอ่อผู้สูงอายุที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปก็ไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ได้ด้วยนะ สามารถที่จะตรวจเรื่องของดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ เขามีเครื่องตรวจก็ไปตรวจได้นะวัดความดันโลหิตนะคะตรวจคัดกรองเบาหวานตรวจการติดเชื้อ เอช ไอ วี การตรวจคัดกรองปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการเกิดโรคหัวใจหรือหลอดเลือดนะคะ แม้กระทั่งหลอดเลือดสมองก็ได้นะคัดกรองโรคซึมเศร้าได้คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้คัดกรองเอ่อโรคมะเร็งช่องปากได้นะคะเราก็ได้รับความรู้เรื่องของการฝึกสมองป้องกันโรคสมองเสื่อมนะให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายให้ความรู้เรื่องการตรวจเต้านมด้วยตัวเองหรือประเมินความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งใครที่อยากจะเลิกบุหรี่นะผู้สูงอายุที่อยากเลิกบุหรี่ก็สามารถที่จะโทรไปปรึกษาได้อันนี้ก็เยอะเลยนะคะ เรื่องสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับที่ผู้สูงอายุจะได้รับจาก สิทธิบัตรทองนะถ้าในใครที่มีบัตรทองอยู่ในมือนะคะ สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะติดเตียงนะคะหรืออยู่ในภาวะพึ่งพิงเนี่ยก็จะได้รับ ความช่วยเหลือหลายๆอย่างนะซึ่งอันนี้จะ ส่งมาถึงบ้านเลยนะมีอะไรบ้างที่หนึ่งคือมีทีมหมอครอบครัวหรือว่าทีม แพทย์ทีมพยาบาลจากสาธารณสุขเนี่ยไปเยี่ยมเยียนดูแลที่บ้านได้ด้วยนะดูแลในเรื่องของสุขภาพต่างๆไปดูซิว่าผู้สูงอายุที่ มีภาวะติดเตียงเนี่ยมีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างนะให้คำแนะนำต่างๆได้ด้วยนะ เขาจะไป ประมาณสี่ครั้งต่อปีก็เขาไปเยี่ยมเยียนเวียนวนกันไปนะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสั ร่างกายนะเช่นการทำกายภาพบำบัดหรือว่าการฟื้นฟูการมองเห็นการได้ยินเนี่ยนี่เขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆไปช่วยที่บ้านด้วยนะ สิ่งอีกเรื่องนึงนะที่ควรจะต้องรู้เอาไว้แล้วก็จำเป็นมากสำหรับ ผู้ถือบัตรทองนะคะที่เข้าไปรักษาในสถานพยาบาลเช่นโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ มีขนาดเตียงนอนสิบเตียงขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมนะคะพกเงินไปด้วยสามสิบบาทนะเพราะบัตรมันชื่อสามสิบบาทเนาะเวลาที่เราไปใช้บริการในแต่ละครั้งเราก็ต้องจ่ายเงินเขาด้วย แต่ถ้าเกิดว่า เรามีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะเช่นเป็นไข้ไอเจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อปวดท้องท้องเสียปวดฟัน ปวดประจำเดือนหรือมีอาการผื่นผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออาการพวกนี้เป็นอาการที่เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาไปถึงโรงพยาบาลเราสามารถที่จะเข้าไปรับยาได้เองนะตอนนี้เขามีร้านยาชื่อว่าร้านยาคุณภาพของฉันนะซึ่งอันนี้ทางสปสช.เขาเป็นโครงการของเขานะก็สามารถที่จะให้ยาได้นะคะ ที่ พิเศษไปกว่านั้นนะคะเขาเขาบอกว่าผู้ที่ถือบัตรทองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ กรุงเทพหรือพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงเช่นนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ป่วยในกลุ่ม สี่สิบสอง โรคที่เขาระบุมานะเช่นข้อเสื่อม หรือเป็น ไวรัสจาก ขึ้นตาตาแดงหรือเป็นพวกปวดศีรษะอาหารเป็นพิษเนี้ยนะคะสามารถที่จะใช้บริการแพทย์ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะหมอสามารถที่จะจ่ายยาส่งให้ถึงบ้านเลยไม่ต้องไปพบหมอเองอันนี้ก็ทันสมัยเหมือนกันนะตรงนี้บัตรบัตรทองก็มีรักษาออนไลน์ได้ด้วยนะ ทีนี้ถ้าในกรณีของ คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศหรือต้องเดินทางไปต่างประเทศนะแล้วก็มีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยแล้วเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะรักษาทางไกลได้เช่นกันนะคะนี่ก็ทันสมัยเหมือนกันนะมีแอปพลิเคชันต่างๆที่เขาจัดเตรียมเอาไว้นะใครสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูของสปสช.เขามีประกาศอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการให้คำปรึกษาทางการแพทย์นะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ส่งยาไปต่างประเทศนี้คงไม่ได้นะอาจจะให้แค่คำปรึกษากับทางแพทย์เท่านั้นนะอันนี้มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะฉันยังไม่มีบัตรทองเลยสมมติใครฟังอยู่นะคะแล้วสนใจบอกเอ๊ะแล้วเราจะสมัครบัตรทองได้ยังไงนะ ง่ายๆเลยนะเอกสารที่เราใช้ในการสมัครบัตรทองก็คือบัตรประชาชนของเราเองนะคะหรือถ้าเกิดว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าเจ็ดปีแล้วก็ใช้สูติบัตรเอานะคะ ไปสมัครที่ไหนนะคะก็ถ้าใครอยู่ตามต่างจังหวัดเนาะก็ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ได้นะคะหรือไปโรงพยาบาลรัฐบาลที่ใกล้บ้านก็ได้นะคะหรือไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะคลินิก สุขภาพต่างๆของรัฐบาลนะคะหรือไปที่สปสช.ที่มีสำนักงานเขตอยู่ตามพื้นที่ต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดใครสะดวก ลงทะเบียนผ่าน ไลน์นะคะแอปพลิเคชันของสปสช.ก็ทำได้เลย ทีนี้เวลาที่ ลงทะเบียนแล้วเราจะเช็คว่าเอ๊ะเรามีสิทธิ์บัตรทองหรือเปล่าเนี่ยเราเช็คได้ทางไหนบ้างนะก็จะมีที่สายด่วนสปสช.นะใครสะดวกจดไว้นะคะหนึ่งสามสามศูนย์อันนี้เขาก็จะตอบได้นะหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ใส่เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดชื่อของเราลงไปเราก็จะดูได้ว่าเรามีชื่ออยู่ในสิทธิของบัตร บัตรทองหรือเปล่านะคะเช็คในแอปพลิเคชันก็ได้นะคะหรือเช็คผ่านไลน์ของสปสช.ก็ได้นะอันนี้ก็ดีมากสะดวกมากนะเอาละค่ะทั้งหมดพูดมาทั้งหมดนี้เยอะมากเลยนะอันนี้เป็นเฉพาะในสิทธิ์ของบัตรทองนะหรือบัตร สามสิบ บาทที่เรารู้จักกันเอาละค่ะต่อไปนะเรามาดูในเรื่องของสิทธิ บัตรประกันสังคมกันบ้างนะสำหรับใครที่ เอ่อเป็น เอ่อผู้ประกันตนนะคะมาดูซิว่าเราจะได้สิทธิ์อะไรในเรื่องของการรักษาพยาบาลบ้างคุณสมบัติในการที่จะได้รับสิทธิของบัตรประกันสังคมนะหนึ่งต้องเป็นผู้ประกันตน ในกองทุนประกันสังคมผู้ประกันตนก็คือ คนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะก็จะมีอยู่สามประเภทหลักๆนะ เอ่อผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอันนี้เป็นภาคบังคับสำหรับ เอ่อพวกสถานประกอบการต่างๆที่มีนายจ้างเนาะอันนี้ถ้าใครมีลูกจ้างก็ต้องก็เป็นภาคบังคับให้ทำประกันสังคมให้กับลูกจ้างภายในมาตราสามสิบสามนี้ภายใต้มาตราสามสิบสามนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างเนาะ ลาออกมาทำอาชีพอิสระแล้วก็สมัครใจที่จะจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเขาก็จะใช้มาตราสามสิบสามนะอันนี้ก็ เป็นผู้ประกันตนที่ สมัครเองนะคะหรือว่าใครที่เคยอยู่ในมาตราสามสิบสามแล้วนะแล้วก็ลาออกจากงานมา ไม่น้อยกว่าหกเดือนก็สามารถที่จะกลับเข้าไปในเรื่องสมัครในเรื่องของมาตราสามสิบเก้าได้ อีกอันหนึ่งก็คือมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบก็จะเป็นผู้ประกอบการอิสระนะคะที่เป็นอย่างพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะ เอ่อแล้วก็สมัครใจที่จะ เข้าประกันตนในกองทุนประกันสังคมต้องอายุระหว่างสิบห้าปีถึงหกสิบปีนะคะก็จะมีสามประเภทหลักๆเนาะสำหรับผู้ประกันตนนะนี่วิธีการลงทะเบียนนะก็ถ้าเกิดในกรณีของเราเป็นลูกจ้างนะนี่ทางนายจ้างเขาก็จะยื่นสิทธิประกันสังคมให้เราอยู่แล้วในมาตราสามสิบสามแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเป็นผู้ประกันตนในมาตราสามสิบเก้าหรือสี่สิบนะคะอันนี้ก็สมัครได้ด้วยตนเองหรือว่าสมัครออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะเขาจะเปิดให้สมัครที่ เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ตามธนาคารธกส นะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้าบางห้างแล้วก็มีแล้วลองเช็คดูนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมในกรณีที่เราเจ็บป่วยนะมีอะไรบ้างนะ ในกรณีของผู้ประกันตนที่ส่งเงินมาครบสามเดือนนะ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิรักษาพยาบาลได้นะคะโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนนะอันนี้โรงพยาบาลที่รับสิทธิประกันสังคมก็มีเยอะมากเลยนะก็ต้องไปเช็คดูว่ามีโรงพยาบาลไหนบ้างหรืออาจจะโทรถามที่สายด่วน ของทางประกันสังคมนะหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าศูนย์หกนะใครสะดวกสบายหนึ่งห้าศูนย์หก นะอันนี้ก็ สามารถที่จะไปรักษาพยาบาลได้ทีนี้ สิทธิประโยชน์ที่ได้จากการที่เรามีสิทธิประกันสังคมนะมีอะไรบ้าง ที่หนึ่งก็คือรักษาพยาบาล สิทธิทุพพลภาพ ทุพพลภาพก็เช่นอาจจะมีมีอุบัติเหตุแล้วก็เสียอวัยวะบางส่วนไปนะ คลอดบุตรก็ใช้ประกันสังคมได้ สงเคราะห์บุตรก็ได้นะบุตรใครมีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะชราภาพเสียชีวิตแล้วก็ว่างงานนะทั้งหมดมีเจ็ดสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมนะแล้วก็ โรคเรื้อรังที่ประกันสังคมเขาจะรับรักษาให้นะ ซึ่งอันนี้เป็นผู้ประกันตนทุกมาตราเลยนะสามารถที่จะรับการรักษาได้จากโรงพยาบาลที่เราเลือกไว้นะเช่น โรคที่หนึ่งนะคือเบาหวาน แล้วก็ตัวที่สองคือความดันโลหิตสูง โรคตับอักเสบเรื้อรังหรือโรคตับแข็ง ภาวะหัวใจล้มเหลวโรคเส้นเลือดสมองแตกหรือเส้นเลือดสมองอุดตันนะคะโรคมะเร็งได้นะคะ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง แล้วก็โรคถุงลมโป่งพองใครเป็นไตวายเรื้อรังก็รักษาได้นะแล้วก็พาร์กินสันก็รักษาได้นะ แล้วก็โรคเบาจืดได้นะโรคไมเอสทีเนียนะคะอันนี้ลองไปศึกษาดูนะแล้วก็ มีอีกหลายๆโรคเลยนะเช่นโรคไขมันในเลือดสูงนะคะ โรคไขข้ออักเสบพวกรูมาตอยด์ทั้งหลายเกี่ยวกับตานะเช่นโรคตาต้อหิน โรคเลือดนะบางโรคทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โรคเรื้อนกวางนะโรคผิวหนังพุพอง หรือผิวหนัง อักเสบเรื้อรังอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ ไทรอยด์เป็นพิษก็ได้นะจริงๆมีอีกหลายโรคที่บางทีอาจจะเป็นศัพท์ทางการแพทย์นิดนึงนะก็ลองไปศึกษาดูแต่ว่าโรคที่เขายกเว้นเออนี้อันนี้ก็ฟังไว้ก็ดีนะคะโรคที่เขายกเว้นว่าไม่สามารถที่จะใช้สิทธิประกันสังคมในการรักษาได้นะคะเช่นอันที่หนึ่งคือโรคที่เจ็บป่วยหรือได้รับอันตรายจากสารเสพติดนะคะอันนี้ไม่ได้ หรือโรคที่ต้องใช้ระยะเวลารักษาตัวในโรงพยาบาลที่เขา เป็นคนไข้ในนะคะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันในหนึ่งปี ในกรณีนี้เขาก็จะมองว่าเป็นโรคเรื้อรังนะนี่เขาก็จะไม่ได้ให้การรักษานะหรือกรณีของโรคไตวายเรื้อรังนะคะ อันนี้น่าสนใจคนที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะก็สามารถที่จะไปรับบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมสิทธิในการ รักษานะคะก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะได้รับการล้างช่องท้องด้วยน้ำยา ที่ทำทางช่องท้องนะคะอันนี้ก็ทำได้แต่ก็มีวงเงินเหมือนกันก็คือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อเดือนรวมถึงถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการปลูกถ่ายไตอันนี้ก็ได้รับสิทธิ์ในการที่จะรักษาด้วยนะคะ แต่ดูให้ดีนิดนึงนะคะ สิทธิที่ประกันสังคมจะไม่รับรักษานะคะมีอะไรบ้าง ภาวะผู้มีบุตรยากนะคะหรือ ในเรื่องของการ เสริมความงามนะคะการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะต่างๆยกเว้นการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะ การแปลงเพศอันนี้ก็ไม่รับนะคะการผสมเทียมหรือการทำ ทันตกรรมแบบที่ใหญ่ๆยกเว้นนะคะอย่างกรณีของถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดอันเนี้ยทางสิทธิประกันสังคมเนี่ยเขารับแต่ก็คือถ้าจำไม่ผิดจะไม่เกินปีละเก้าร้อยบาทนะก็คือสามารถที่จะไปขูดหินปูนตรวจสุขภาพฟันได้นะคะ รวมถึง แว่นตาเนี่ยสมมติใครจะตัดสายตาใช้ใช้สิทธิประกันสังคมไม่ได้นะคะ แต่ทางประกันสังคมเขาก็ใจดีนะเขาก็มี บริการในเรื่องของตรวจสุขภาพฟรีถึงสิบสี่รายการเลยนะคะอันนี้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าสามารถที่จะไปตรวจสุขภาพฟรีได้นะคะตรวจอะไรบ้างเช่นตรวจคัดกรองการได้ยินตรวจเต้านมนะคะตรวจตาตรวจสายตานะตรวจเอ่อตรวจเลือดต่างๆซึ่งก็จะดูค่าความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดต่างๆนะดู ในเรื่องของการตรวจปัสสาวะด้วยนะตรวจอุจจาระด้วยนะตรวจมะเร็งปากมดลูกรวมถึงเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ตรวจการทำงานของไตจริงๆอันนี้ค่อนข้างครบนะแต่ว่าดีมากเลยนะของประกันสังคมเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ ข้อเหมือนหรือข้อแตกต่างนะระหว่างประกันสังคมกับบัตรทองที่เราเห็นง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเป็นประกันสังคมเนี่ยเราต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนแต่บัตรทองเราไม่ต้อง แล้วก็ถ้าเป็นประกันสังคมเราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในโรงพยาบาลที่เราเลือกไว้เราก็ไม่ต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะที่เหมือนกันอีกอันนึงก็คือว่าถ้าเกิดเราเจ็บป่วยฉุกเฉินที่ไหนอันนี้ก็รับได้ทั้งประกันสังคมทั้งบัตรทองนะคะแล้วก็ การรักษาพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินนะแต่ว่าเขาก็จะมีให้เลือกเหมือนกันอย่างของบัตรทองก็เหมือนกันนะก็คือว่า เขาจะ cover ถ้าเกิดว่าใครสมมติจะเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องการอยู่ในห้องพิเศษอะไรเงี้ยที่มันเกินที่เขากำหนดไว้ก็จำเป็นจะต้องจ่ายส่วนต่างเองนะคะ ประกันสังคมเนี่ยสามารถที่จะย้ายสถานพยาบาลได้ปีละครั้ง นะคะอย่างค่าห้องเมื่อกี้ที่บอกคือเขาจะชดเชยให้ไม่เกินวันละเจ็ดร้อยบาทต่อวันถ้าใครอยากอยู่ห้องพิเศษก็ไปจ่ายล่วงหน้าเอานะคะ แล้วค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะจริงๆก็ยังพูดไม่จบเลยนะเรื่องของสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมในเรื่องอื่นๆนอกจากเหนือจากการรักษาพยาบาลยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราติดกันไว้ก่อนนะคะแล้วเรามาคุยกันในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ